ส่งเสริมให้เราดี ศัตรูทั้งหลาย ที่เป็นมารร้ายแก่เรานั้น เขาตำหนิเรา นินทาเราด่าเราว่าเรา ท่านฟังให้เป็นมงคล เรามานั่งกรรมฐานอดทนได้ ต่อสู้กันหนาวร้อน แต่เผาจิตจะรับผิดชอบ ในสังคม ทนเจ็บใจได้ เราจะหันมันกลับได้เลยว่าอ๋อมาเนี่ยมีเป็นปวดแต่จะทนไม่ไหว น้ำไหลออกตา ปวดแข้งปวดขา แค่จะทนไม่ไหวมันจะแตกออกไปเป็นสองเสียงสามเสียง นี่แหละท่านทั้งหลายเอ๋ย ไม่มีอะไรดีเลยทุกข์ทั้งนั้น ที่เรามาประสบการณ์กับปัญหาต่างๆนี้ ต้องทุกข์ อดทน คืนก็อมขมก็กลืน ความดีจะได้รับ โรคภัยไข้เจ็บที่เป็นโรคร้ายเช่นโรคมะเร็งหายได้ง่ายอย่างน่าอัศจรรย์ ขอให้ท่านปลงให้ตก เกสาโลมานาขาทันตาตาโตตาโตทันตานาขาโลมาเกสาเบื้องต่ำปลายผมลงไปเบื้องบนเอาปลายเท้าขึ้นมา ยืนหนอห้าครั้ง กลับไปกลับมา อันนี้สำคัญมาก โยมที่เป็นโยมผู้ชายเคยบวชก็ต้องได้รับกรรมฐานตรงนี้แน่เกสาโลมา เราจะทำได้ซึ่งใช้เวลาทั้งสิบปีหลวงพ่อดำท่านบอกก็ไปทำเอาเองนะ เราจะไปว่าเกสาโลมานาคาทันตาตาโตตาโตทันตานาคาโลมาว่าสักร้อยแปดพันเก้าก็ไม่ได้ผล ก็มาทำไม่ถูก ก็มาพิจารณาอ๋อ ต้องการทบทวนชีวิตเรา เราไม่ต้องไปทบทวนชีวิตคนอื่นครับ ทบทวนชีวิตเราอ่านตัวเรา และเรามานั่งกรรมฐานต้องแสวงหาความรู้จากตัวเอง ไม่ใช่ความรู้จากคนอื่น เรามาเดินจงกรม เพื่อต้องการอะไรหรือ เดินเดินนั่งนอนเหลียวซ้ายเหลียวขวาคู่เหยียดเหยียดขาต้องมีสติ เดินจงกรมเนี่ยมันมีอานิสงส์ห้าประการ มันเดินยาก ทำเราอดทนต่อการเดินทางไกล ทำเราอดทนต่อการมาเป็นเพียร สารทำให้โรคภัยไข้เจ็บในตัวเองหายอย่างน่าอัศจรรย์ มีโรคอะไรหายหมดก็อดทน เดินก็เหือก็ไหลใครก็ย้อย น้ำย้อยบอกตาลที่จะหยดมันยังเป็นกระบอก สร้างความดีเนี่ยเหมือนเราหยดน้ำลงในตุ่ม ใหญ่มหึมา ก็สามารถเต็มตุ่มได้แต่ที่จะหยดอย่าขาดหยดน้ำ ประการที่สี่นั้น หมายความว่าอาหารที่เรารับทานไปไม่เป็นพิษเป็นภัย ออกเดินจงกรมตั้งสติไว้ เรารับทานอาหารก็ตั้งสติรับทาน โลกเอ๋ยโลกร้าย โลกเอ๋ยโลกกาย โลกเอ๋ยโลกใจจะหาอย่างน่าอัศจรรย์ในข้อสี่ ข้อห้า สมาธิในการเดินจงกรม ตั้งอยู่นานมากกว่านั่ง จึงต้องเดินก่อนเสมอ ต้องเดินไว้หนักก็เอาเบาก็สู้ความรู้จะได้ดีเราจะได้มีปัญญาเราจะได้แก้ไขปัญหาได้สมปรารถนาทุกประการ อันนี้สำคัญมาก ไม่ใช่ความดีได้กันง่ายได้ไม่มีเอาสตังค์ไปซื้อได้ไหม เรามาปฏิบัติกันเจ็ดวันก็ตาม เอาสตังค์ไปซื้อไม่ต้องมาปฏิบัติซื้อเอาความดีมาให้เราก็คงไม่ได้นะ ความดีเนี่ยแสนจะยาก ทำด้วยความลำบากยากเข็ญละเผ็ดลำเค็ญใจ คืนก็อมขมก็คืนแล้ว อะไรแม้จะคืน อมขมก็ต้องกลืน คือชีวิตมนุษย์เป็นอย่างนั้น มันคืนขมไปหมด ไม่มีอะไรหวาน อร่อยมีอะไรให้ใจที่ ไม่มีซึ่งซาก ลมปากหวานหูไม่รู้หาย อันนี้ชัดเจนมากเพราะฉะนั้นความดีจึงทำได้ยากมาก ทำให้กันไม่ได้ซื้อไม่ได้ ซื้อไม่ได้ไม่ใช่ของขายของใช้ ไม่ใช่เป็นของเครื่องใช้ไม้สอยหรือโชห่วยไม่ใช่โชห่วย แต่ก็ไม่ใช่กล้วยน้ำว้า แต่ก็ไม่ใช่กล้วยไข่ กลับมาเป็นของดีที่หาได้ยาก ที่ต่างคนต่างทำต่างคนต่างหามา เพราะฉะนั้นบุญบารมีจึงไม่เท่ากัน พี่น้องที่รัก บุญบารมีของเราทุกคนเนี่ยเท่ากันไม่ได้ พี่น้องท้องเดียวยังเหมือนกันไม่ได้ไม้ไผ่ต่างปล้องพี่น้องต่างใจเหมือนกันได้ไหม บางคนดีแสนจะดีบางคนแย่ บางคนเนี่ยพี่น้องห้าคนสาวทั้งนั้นเลย เป็นสาวทั้งห้าคน ไม่มีครอบครัวทั้งหมด มาทำบุญเจ็ดวันมาเลยเลย แค่วง แต่มีสักคนหนึ่งจะได้ ไม่ค่อยไม่ปกติ เห็นหมออ๋อมีก้อนเนื้อบนสมอง ก็ไม่หาย ผ่าก็ไม่ได้ นี่แหละมันเหมือนกันไหมกฎแห่งกรรมจากการกระทำของเรา ไม่ใช่พี่น้องท้องเดียวกันจะเหมือนกันและจะดีเท่ากันหมด น้อยนักน้อยหนา ที่จะดีเหมือนกันอย่างนั้น บางคนพี่ดีน้องไม่เอาไหนบางคนน้องดีพี่ไม่เอาไหน ไม่ตรงกันเลย ต่างคนต่างมาต่างเวรต่างกรรมจากการกระทำมาไม่เหมือนกัน มาคนละทิศคนละทางแท้ๆเพราะฉะนั้นญาติอะไรหนอถึงจะดีที่พูดไปวันก่อนแล้วทบทวน ญาติสายโลหิตก็ใช้ไม่ได้ ก็ยังจะลบลาฆ่าฟันยังจะทะเลาะวิวาทกัน ญาติสายโลหิต พี่น้อง ท้องเดียวกันก็ไม่ใช่ญาติ ไม่ใช่ญาติเลย ญาติคือคนสนิทหรือคนใกล้ชิดกันพูดให้ฟังเมื่อวาน เป็นยังไงแล้วนั้น ญาติธรรมดีสุด มีธรรมะประจำใจเป็นญาติที่ดี เขาเรียกว่าญาติธรรม หรือธรรมทายาท เป็นญาติในพระพุทธศาสนาด้วยกัน จะไม่มีทะเลาะกันเลย จะพูดกันรู้เรื่อง จะเข้าใจกันง่าย จะใกล้ชิดกันอย่างดี แต่ธรรมาพูดให้ฟังไปเมื่อคืนแล้ว รักแท้แพ้ใกล้ชิด รักแท้แพ้ใกล้ชิด ใกล้ชิดกันด้วยความดี ไม่ใช่ความชั่ว สนิทจะเสมอต้นเสมอปลายกัน ไปมาหาสู่กันเสมอ มีอะไรก็ช่วยเหลือกัน แล้วก็มีทุกข์ก็ช่วยได้ อย่างนี้เรียกว่าญาติสนิทมิตรสหาย รักแท้แพ้ใกล้ชิด คือไปมาหาสู่กันนั่นเอง ไม่ไปมาหาสู่กันมันจะอะไรจะดีกว่ากัน นานทีปีมาสักคน แต่จะเป็นญาติสนิทได้ยังไง เพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมเนี่ยเป็นการเป็นญาติกับศาสนา โยมไปสร้างโบสถ์สักสิบหลัง ไปสร้างศาลาสักสิบหลัง สร้างวัดสักสิบวัด ก็ยังไม่เป็นญาติกับศาสนานะ คนเป็นญาติกับศาสนานี่ต้องบวชและปฏิบัติธรรม โยมผู้ชายบวชก็เป็นญาติศาสนาแต่บวชแล้วไม่ปฏิบัติธรรมก็ไม่ใช่ญาตินะ บวชต้องปฏิบัติธรรม คือไตรขาสามโยมผู้หญิงบวชได้ไหมได้ หมื่นเปอร์เซ็นต์ คือบวชอย่างนี้ บวชเนคขมมะปฏิบัติพุทธะพุทโธไม่ลดละภาวนา ผู้หญิงผู้ชายอันเดียวกัน ผู้หญิงก็บวชเป็นพระได้ ผู้ชายก็บวชเป็นพระได้ ผู้หญิงบวชเป็นพระอะไรพระประเสริฐล้ำเลิศทุกประการ แต่พระอย่างนี้เรียกว่าพระวินัย โยมผู้หญิงบวชวินัยนี้ไม่ได้ แต่มันนอกเหนือจากนั้นนอกเหนือจากวินัยเหมือนกันหมดไม่ต้องนุ่งเหลือง ไม่ต้องนุ่งเหลือง บวชกายสบายใจ บวชสบายใจ บวชเจริญสุขแต่จะทุกข์ในจริงโรคภัยไข้เจ็บหายหมด ความสบายความปลดทุกข์ออกจากจิตใจดีที่สุดแล้ว รอให้มันตก เรามาเนี่ยต้องปลูกศรัทธาให้เชื่อมั่น เป็นตายได้ดีตายให้มันตายเลย มีศรัทธาเชื่อมั่นโยมต้องได้ผลเนี่ย ถ้าปลูกศรัทธาไม่ขึ้น มันปลูกต้นไม้งอกงอก เลยก็ต้องปลดทุกข์ออกไปซะ ศรัทธาไม่มีแล้วปลดทุกข์ในใจเลยไหม ปลดทุกข์ในใจไม่ได้เปลี่ยนสภาพตัวเอง ให้เข้ากับเขาได้ เอาเปลี่ยนก็ไม่ได้นิสัยไม่ดีเอาต้องปรับอากาศ ให้อยู่ในโลกมนุษย์ให้ได้ ปรับอากาศให้ได้ ปรับไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้ ก็ต้องปลงไว้ปลงสังขารร่างกาย ปลงมันตกไปอย่าพูดซ้ำมาให้ฟัง ไม่มีอะไรดีเรื่องนี้แล้วขอฝากไว้ เนี่ยการปฏิบัติธรรมเนี่ยเป็นการบวชเป็นญาติ เป็นธรรมทายาทในศาสนา เพราะรู้พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า พระธรรมมีสี่ประการจะปฏิบัติได้เนี่ยหนึ่งธรรมชาติ ปวดเมื่อยในธรรมชาติ ไม่ใช่ เป็นของปรุงแต่งมา มันเกิดเองนะเกิดโดยธรรมชาติใช่ไหม สอนอย่างเนี้ยเกิดแก่เจ็บตาย สอนเหตุสอนผล ทำให้เรามารู้เหตุผลในการปฏิบัติธรรมนี่มากมายจริงๆอะไรเป็นเหตุ อะไรเป็นผล อะไรส่วนกลางอะไรส่วนเหลือ ขาดเติมเกินตัดประหยัดเวลาเพื่อปฏิบัติธรรม ท่านสอนให้ชัดเราปฏิบัติก็เลยรู้กฎแห่งกรรม ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ระลึกชาติถึงได้ที่ไปทำบาปนี่เล่าให้ฟังมันเช้าแล้วไปยิงเขาตาย เรียกมานั่ง ปวดหัวจะตาย ระลึกได้ ในชาตินี้ แต่ระลึกเข้าไปชาติหนึ่งไอ้คนตายมันอยู่ที่ไหนไปเกิดอยู่บ้านแพน ไปเกิดอยู่บ้านแพนนะชื่อนี่นามสกุลนี้อาตมายังไปด้วย มันยากจนกินยาฝิ่น แต่ไปเกิดในชาติโน้นทำไมรวย อยู่บ้านแพนปลูกข้าวนามีนาต้องห้าร้อยไร่ บ้านใหญ่ก็ยังวัด อาตมาไปมา แล้วชื่อเนี่ยนามสกุลเนี่ยมาเกิดตรงเนี้ย สี่ฆ่าเขาตายเนี่ยเห็นไหม ไปเกิดอยู่ตรงนั้นอาตมามีเรือยนต์อยู่ที่อยู่วัดสมบูรณ์ ยังไม่ได้มาอยู่เป็นเจ้าวัดนี่มาอยู่นี่สี่สิบกว่าปีแล้ว สี่สิบกว่าปีแล้ว เอาเรือยนต์ไปกัน ในท้ายยังอยู่เดี๋ยวนี้ไปอยู่ลพบุรี ที่ในท้ายสมพงษ์ ยังจำเรื่องนี้ได้ ไม่น่าเชื่อต้องเชื่อก็เรื่องประสบการณ์ เนี่ยที่เล่าไปเมื่อเช้ามืดนี้ยังไง ก็ดูที่ภาคใต้ยันเสือไปอยู่ภาคเหนือ ทำอะไรก็มาให้ชาวบ้านเนี่ย แล้วบ้านนี้ทำบุญให้ปู่ย่าตายายมันอิ่มตลอดวัน ไอ้หนุ่มคนนี้ เข้าใจผิดที่ว่ามาเพราะชอบลูกสาวสาวสารสาวครับเปล่าเลย ทำไปทำมามันยกสมบัติให้เขาหมดเลย หาที่ใต้ขายหาน้ำมันยางขาย มีที่ตั้งห้าร้อยไร่ บัดนี้ตายไปแล้วโดยสมบัติก็ตกกับหลานๆมันถ้าถือไอ้ปู่ของมันเนี่ยที่มันตายไปแล้วไปเกิดอยู่ภาคใต้ มันจะต้องมาอยู่ตรงนี้แน่นอน นี่แหละกรรมฐานเนี่ยสำคัญ เราเลือกเหตุการณ์ทุกอย่างขอให้ท่านตั้งใจทำ หนักเอาเบาสู้นะ คนที่เขาร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเขาก็เหนื่อยมากเขาอดทนมามากแล้ว ปู่ย่าตายายหามาให้ลูกหลาน ต้องลำบากลำบนหลายอย่างลูกหลานบางบ้านก็เจ๊ง เอาสมบัติมาผลาญหมดไม่มีเหลืออยู่มาแต่ชิ้นเดียว หมดเนื้อปัญญาตัว พอได้มาอาจจะไม่ถูกต้องก็อาจจะเป็นได้ ไม่ใช่ว่ามีสมบัติจะรวยทุกคนแล้วก็ให้คนนู้นไปทำหากินรวยเหมือนกันเป็นไปไม่ได้ บางทีเราทำขนมไปขายเขาขายอยู่ภายอยู่เราขายไม่ได้ เราอาจจะทำเยอะเขาแต่ขายไม่ได้นี่แหละมันเป็นอย่างนี้แหละหนอ ต่างคนต่างทำเลยนะ ถ้าเราทำไม่ได้ก็จนใจ ทำดีไม่ได้ก็อย่าทำชั่วเลยนะ ขอฝากว่าถ้าทำดีไม่ได้อย่าไปทำชั่ว ไอ้ทำชั่วก็ได้อีกเพราะมันสบายใจ มันเป็นกฎแห่งกรรมที่แตกต่างกันอย่างน่าเสียดายนะ เวลาหมดไปเรียกคืนไม่ได้ อาตมาเสียใจเหมือนกันว่าเวลาหมดไปเรียกคืนไม่ได้ เราก็ใช้เวลามามากแล้ว แต่เราก็ยังดีใจภาคภูมิใจที่เราได้ทำกรรมฐาน ที่เราได้รับกรรมและใช้หนี้กรรมไปหลายๆอย่าง เราน่าภาคภูมิใจของเราเอง แต่คนอื่นไม่ได้รับกรรมไม่ได้รู้เรื่องรู้ภาษาอะไรจะรู้เรื่องได้อย่างไร นี่แหละท่านทั้งหลายเอ๋ย ความดีความชอบนี้ไม่ใช่คนอื่นทำให้ เราทำตัวเอง คนที่ลำบากลำบนเนี่ยอย่าลืม ดูองค์พระราชาพระมหากษัตริย์มหาบพิตรสมภารเจ้าท่านเหนื่อยไหม ออกพระกันดีมาเดินดงหลงป่าถึงเชียงใหม่ ดอยตุง ทุกแห่ง แผ่วเผาแมวเผามูเซอทุกอย่าง เสด็จไปโปรดช่วยเหลือพวกชายแดนเหนื่อยยากแค่ไหน นี่เราดูตัวอย่างเห็นชัด เป็นถึงพระมหากษัตริย์ต้องมานั่งเกี่ยวข้าว ต้องมาดำข้าวเองต้องมาสีข้าวเอง ที่สวนจิรดาเห็นไหม อันนี้ก็น่าเห็นใจ คนเป็นใหญ่เป็นโตไม่ใช่สบายนะ เราได้หยุดได้ดีก็ไม่สบาย โลกเหลยโลกมนุษย์นี้มีแต่ความทุกข์ความยากความลำบากตลอดไป ไม่มีเลยที่จะสบายกินแล้วก็นอนนอนแล้วก็กินเนี่ยคนชั่ว ไม่ต้องทำมาให้กินแต่ประการใด กำลังชั่วโดยไม่รู้ตัว ถ้าลำบากได้เท่าไรขอพี่น้องทุกหลายโปรดภูมิใจเถอะ ว่าเราลำบากเนี่ยเพื่อสร้างความดี ถึงจะไปทำงานให้คนอื่นก็ถือว่าทำดีนะ ไม่เสียหาย อาตมาเหนื่อยมาโชคทำให้คนอื่นทั้งนั้น แต่ภูมิใจนะ ว่าเราเกิดมาทั้งชาติ เรายังทำให้คนอื่นเขาได้ สร้างความดีคนอื่นเขาให้คนโน้นบ้างคนนี้บ้าง อย่างโน้นอย่างนี้เป็นต้น ไม่เสียหายแต่ประการใด ก็ขอฝากไว้อาตมานี่เหนื่อยยากลำบากแสนจำเป็นใจตั้งแต่อยู่วัดพรหมบุรี ออกเพื่อเรียอะไร เราจะปฏิญาณตนจะไม่ใช่อะไร สร้าง วิหาร สร้างหอระฆัง สร้างกุฏกรรมฐานสร้างโบสถ์วัดพรหมบุรี เหนื่อยยาก ไปหา ข้าวสารข้าวเปลือก ข้าวข้าวข้าวสารไม่เรียกข้าวเปลือกไม่ว่า ต้องลำบากมากมาย จนปฏิญาณในใจว่าจะไม่ขอทำ ลำบากมาก ตากแดดตากฝนเดินดงหลงป่าหาข้าว ให้ ลูกศิษย์หาข้าวเรียอะไรข้าวเอามาตวงตวงแล้วก็มาสร้างโบสถ์ แสนจะลำเค็ญใจยิ่งนัก อาตมาสร้างโบสถ์มาตั้งเจ็ดแปดหลังแล้วโน่นวัดลาดประสิทธิ์บ้านไร่ อำเภออิน ก็แสนจะยากลำเค็ญใจก็จะเสร็จ นี่แหละความยากความลำบากเป็นความดีที่เสร็จเรียบร้อยได้ เราก็ภาคภูมิใจเออไม่ถึงเรื่องบุญนะ ไม่ถึงเรื่องคุณประโยชน์ในชีวิตแล้วเราพอเข้าใจ เป็นที่ภาคภูมิใจที่จะตายก็ไม่เสียชาติเกิด ประเสริฐได้ถ้าเราไม่ไม่สามารถจะไปนิพพานได้แต่มาเวียนว่ายตายเกิดก็คงไม่ลำบากอีกนะ เราลำบากมาโชคแล้วเพื่อทำความสบายในอนาคต ถ้าอดีตเนี่ยไม่เอาเหนือเอาใต้อนาคตจะแค่ไหน จะเป็นอยู่ได้ยังไงเรา เพราะฉะนั้นคนเราเนี่ยทั้งงานทั้งการ ก็ที่พูดในวันก่อนแล้วคนเราเนี่ยหน้าที่การงานสำคัญมาก ถ้าเรานั่งกรรมฐานและการปฏิบัติเสมอต้นเสมอปลายจะรับผิดชอบสูง และการงานจะไม่เสีย ไม่ละเหี่ยวหัวใจเหนื่อยยากแสนจะยากลำเค็ญใจก็ได้มรรคได้ผล ได้สมปรารถนาดังที่กล่าวมาทุกประการนี่ชัดเจนมาก แต่บางคนไม่เอาก็ไม่เป็นไรนะ มันเป็นโอกาสที่ไร้สาระของเขาเอง คนเราเนี่ยมันไม่ใช่ดีทุกคน แล้วก็ถามทุกบ้านที่พระเจ้าสอนอะไรยังตอบไม่ได้เลย ตอบไม่ได้นี่กรรมฐานเนี่ยเป็นหัวใจที่ท่านหามาให้เราคือสติปัฏฐานสี่ มีสติทุกสี่อิริยาบถยืนเดินนั่งนอน เราเลี้ยวละเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา คู่เหยียดเหยียดขาสิบสองข้อย่อด้วยความให้มีสติทุกประการ อาจจะเหนื่อยยากแสนจะลำบากมันเป็นใจตากแดดตากฝนท่านก็ทนได้ ทุกอย่างทนได้ อย่างนี้เป็นเรื่องสำคัญที่เราต้องใส่ใจให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ ขอฝากพี่น้องไว้ทุกคน อย่าท้อใจเลย อย่าได้เหี่ยหัวใจ เหนื่อยก็ต้องเอาหนักเอาเบาสู้นึกท่องไว้ อาตมานี่ลำบากมันแต่เล็กๆตั้งแต่เป็นเด็กเดินไปโรงเรียนที่เด็กกิโล แสนจะลำเค็ญใจกลับมาต้องตากน้ำให้ยาย ต้องซ้อมข้าวอีกต้องสีข้าวอีก ทุกอย่างต้องซ้อมข้าวยังฟืนไม่มีต้องไปผ่ามัน เสร็จแล้วเหนื่อยแสนจะเหนื่อยดูหนังสือแล้วก็ต้องไปโรงเรียน เดินสิบเอ็ดกิโล ต้องลำบากมาก่อนทั้งนั้นเลย ไม่ใช่มาสบายยุคใหม่สมัยนี้เอารถเบนซ์ไปส่งลูกไปโรงเรียน ไม่ต้องเดิน ยุคใหม่สมัยนี้สมัยเจริญ สมัยตมาจะต้องลำบากแต่มาสบายต่อภายหลังได้ช่วยคนอื่นได้มากกว่า ขอฝากไว้ในวันนี้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมจึงมีประโยชน์ในชีวิตในกิจประจำวันของท่านมาก ท่านอย่านายแหนงแคลงใจแต่ประการใด ต้องต่อสู้ ต่อสู้ต่อไป เพราะว่ากรรมฐานเนี่ยเป็นหน้าที่การงานที่ควรจะรับผิดชอบตัวเอง ถ้าเราทำได้เนี่ยรับผิดชอบตัวเองได้สูงมาก แต่จะทำอะไรก็ได้มรรคได้ผล แต่เราก็นั่งเจริญกรรมฐานทุกวันตาดูหูฟังปากนิ่งทุกวัน ทำอะไรก็ได้มรรคผลเกิดอานิสงส์สมความมุ่งมั่นปรารถนาใครไม่ทำเขาก็ไม่ได้ ไม่ใช่ว่าคนอื่นเราทำไปแจกกันได้มาได้ไม่ใช่ข้าวของไม่ใช่วัตถุ จะมาติดใจพวกนามธรรม มันไม่ใช่วัตถุวัตถุจะได้ได้มากก็จะไปแจกกันคนละห่อสองห่อขนมคนละห่อที่แล้วก็มันหมดหมดแล้วก็ลงท้องลงท้องแล้วก็หายไปเลยเดี๋ยวก็หิว แต่ความดีเนี่ยติดตัวเราไปได้ถึงสัมปรายภพ มันไม่มีสูญหายไม่ไม่ใช่เชื่อไม่ใช่ขนม ไม่ใช่ข้าวแกงจะได้สูญไปเลย นี่มันความดีติดตัวเราเดินจงกรมมันก็ติดตัวเรา สร้างความดีให้ติดตัวเราไปในอนาคตวันข้างหน้าสติตัวนี้สำคัญ ที่หากว่าเราจะสละละล่างสังขาร จิตใจเราก็ต้องไปดี แต่ทิ้งร่างลงไว้ในโลกมนุษย์ โลกมนุษย์นี่ก็ไม่เดือดร้อนอะไร ก็ขอฝากไว้ในการปฏิบัติธรรม ในวันนี้เหมือนกัน เมื่อเช้าเล่าถึงเรื่อง เปรียบเทียบให้ฟัง เนี่ยเรื่องราวมันมีมานานแล้วพงศาวดาร เรื่องรามเกียรติ์ไม่รู้จักจบสิ้นคือมนุษย์เหล่านี้เอง เรื่องมากมายหลายประการหลายประการ ก็ขอฝากไว้ ทำดีไว้เถอะ ท่องไว้ในใจ ไม่อยากทำมาท่องไว้ไม่สู้ใครไม่หนีใครแต่สร้างความดีไว้ ไม่สู้ด้วยแล้วไม่หนีสร้างความดีเข้าไว้ต้องได้ดีแน่นอน ไม่เสียหาย ถ้าใครถามบอกไม่สู้ แล้วไม่หนีซะด้วย ไอ้ที่ไม่หนีเนี่ยคือดีสร้างความดีให้กับตัวเอง สู้ด้วย ไม่ได้เรื่อง เราหนีด้วยไม่ได้ประพะไม่ได้กาด ไม่สู้ไม่หนีสร้างความดีเข้าไว้ตลอดกาลความดีถึงจะติดอยู่ในเราตลอดกาลประวัติศาสตร์สมปรารถนาทุกประการ อันนี้ก็บ่ายโมงครึ่งแล้ว เอานี้เราก็จะได้เริ่ม ดำเนินงานกันค่อยๆตึงค่อยไป เอาเดินจงกรมหนึ่งชั่วโมงนะ แล้วก็นั่งหนึ่งชั่วโมง เป็นสองชั่วโมงนะเอาจัดการ เดินจงกรมต่อไปตามดับ ก็จะได้ผลได้มากได้ผลสมปรารถนาทุกประการ ตั้งใจครับตั้งใจ ของคณะบรรดาญาติทุกคน ติดต่อไปตามลำดับ เช้าก็สองชั่วโมง เดินนั่ง บ่ายก็สอง คืนก็สอง ตั้งแต่ทำมาถึงจะต้องหลายชั่วโมงแล้ว แต่ขอให้ทำให้ถึงตามนี้ วันก่อนนั่ง เดิน ชั่วโมงครึ่งนั่งชั่วโมงครึ่งสามชั่วโมง ก็รู้สึกว่าบางท่านจะฟังไหว ก็ลดลงมาชั่วโมง แต่ขอให้ทำติดต่อกันไปได้ประโยชน์มาก ท่านจะพบความทุกข์ในตัวของท่านเอง ความทุกข์มันมีมาก ที่เห็นง่ายๆว่าทุกข์กายทุกข์ใจ กายไม่มีสุข จิตก็ไม่มีสุข ใจไม่สบาย เป็นต่อเนื่องติดต่อกันมาตามลำดับ ความชราก็เข้ามาคือแก่ แล้วเราก็ต้องหมดสภาพไปในสุด เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปไม่มีอะไรเหลืออยู่ ทางนี้เราจะประสบในการปฏิบัตินี้ ขอให้ญาติโยมตั้งใจ ทำอะไรทำด้วยความตั้งใจอย่าท้ออย่าถอย ต่อสู้ต่อไป การปฏิบัติธรรมของเราจะได้มรรคได้ผล แต่ตอนแรกก็คิดว่าไม่ได้ผล ก็เพราะมันปวดเมื่อยทั่วสกลกาย จิตใจก็ไม่เป็นสุข อยู่ไม่สบาย ก็เป็นเรื่องธรรมดา แต่เราก็ต้องสู้ กำหนดเวทนาที่เกิดขึ้นให้ได้อย่าปล่อยให้เลยไปไม่ได้ เราก็ต้องกำหนดเวทนา กำหนดจิตที่มันออกจิตที่มันคิด คือเราจะให้จิตมันอยู่ที่เดิม เสมอไม่ได้แน่ จิตมันต้องออกไป ออกไปแล้วก็สติตามไม่ได้ สติตามก็คือกำหนดคิดหนอ รู้หนอรู้หนอที่ ลิ้นปี่เนี่ย มันจะปวดไปแค่ไหน ก็กำหนดปวดไปแค่นั้น จะปวดมากแค่ไหนก็ตาม เราจะวันข้างหน้าเราจะประสบมากกว่านั้น จะเจ็บอยู่ไว้ป่วยไข้ ถึงคราวยามเวลายามยากยามลำบาก เราจะได้อดทนได้ <coughs> จะได้ต่อสู้ได้ อย่างนั้น ขอให้ตั้งใจปฏิบัติ ถ้าเวลามีจำกัด เดี๋ยววันพรุ่งนี้วันพระ ก็แต่ก่อนก็ทำบุญที่ตรงนี้ แล้วก็ให้เลื่อนไปทำบุญกับบุญเขาฉัน ก็ มีความสะดวกพวกเราไปก่อน ไม่ต้องย้าย ตอนบ่าย ก็จะไปให้กรรมฐานที่โนนที่เวลารอห้า ก็มาต้องเอาตรงนี้คงไม่มากมายเพราะศาสตร์จีน ก็คงจะ สะดวกดี วันนี้จะลงปฏิโมกข์ตอน เทศเสร็จแล้วในโบสถ์ ก็ขอเลื่อนไป <coughs> ตีห้าครึ่ง เลื่อนไปเลทไปนิดหน่อย ช้านิดนึง พอเราลงปฏิโมกข์เทศสอนพระเสร็จแล้วก็จะรีบมา ก็เลทไปหน่อย <coughs> เรานัดกันทุ่มครึ่ง ก็เพื่อจะไม่ดึกเกินไป <coughs> ตอนไปก็จะเริ่มปฏิบัติเอาเดินชั่วโมง เอาจะเพิ่มไหมนะ จะเพิ่มเดินไปสองชั่วโมงไหม นะ จะไหวไหมเนี่ย เดินสองนั่งสองไปออกตีสอง ได้ไหม นะเอาแค่นี้ไปก่อนนะ นะ เอาแค่ ชั่วโมง เดินชั่วโมงนั่งชั่วโมงเอาแค่นี้ เดี๋ยวจะเอา เดินสามนั่งสามเอาไหม เอาแค่นี้ก่อนเนาะ เอาแค่สี่ชั่วโมงก่อนเนาะ เอาแค่นี้ไปก่อน ก็เดี๋ยวมันดึก ก็ลงมือได้เอา ตั้งใจ มันเราจะขอเข้าสมาธิ